คืองานมหกรรมเกษตรอัจฉริยะ ซึ่งทุกคนเนี่ยได้ยินมัน บ่อยมาก อัจฉริยะก็แน่นอนแปลว่าต้องดีเลิศดีกว่าอย่างอื่น ดีกว่าคนอื่น ดังนั้นกระทรวงเกษตรเนี่ยถึงเวลาแล้วต้องเอาความรู้ที่เรียกว่าอัจฉริยะเนี่ยให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนได้ทราบ ว่าทางกระทรวงเกษตรทั้งกระทรวงเลย รวมแล้ว 20 หน่วยงานเนี่ยทำอะไรที่เป็นของใหม่และมีประโยชน์อย่างยิ่งให้กับพี่น้องเกษตรกร จึงนำมาแสดงที่งานนี้เป็นครั้งแรก และครั้งที่หนึ่ง ถ้าวันนี้เราประสบความสำเร็จว่าทุกคนเชื่อแล้วว่า ถ้าเชื่อทางกระทรวงเกษตร ซึ่งมีเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ย จะทำให้ลดต้นทุนได้เพิ่มผลผลิตได้ และทำราคาได้จริงแล้ว ผมว่าอันนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับพี่น้องเกษตรกร ดังนั้นเราจึงใช้ชื่อว่ามหกรรมเกษตรอัจฉริยะ ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รู้ ทุกกรมฮะทั้งปศุสัตว์ทั้งประมง ทั้งข้าว ทั้งการปลูกผักแบบเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยทำยังไง ผักกาดที่ว่าราคาแพงทำยังไงนะครับ สร้างโดยตู้ไฟฟ้าปลูกด้วยตู้ไฟฟ้าอะไรมีทุกอย่าง ว่าเป็นอัจฉริยะอันนี้ ดังนั้นผมก็คิดว่าเป็นของใหม่แล้วโดยอย่างยิ่งต้องขอบคุณภาคเอกชนเนี่ยซึ่งเขามีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ อาจจะเร็วกว่ากระทรวงเราด้วยซ้ำเขาก็จะมาร่วมหมดทุกบริษัทนะครับ คิดว่า ไม่น้อยกว่า 50 ถึง 100 บริษัทที่เขามา เขาก็อยากจะโชว์ของเขาว่าเป็นประโยชน์ยังไงกับพี่น้องเกษตรกร นะครับ